สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีต้นไม้มาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นนะคะ วันนี้มีมาไม่เยอะนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งฝ้ายลงคลิปไว้ก่อนเลยวันศุกร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝ้ายมีอ่าธุระเนาะ ใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เหมือนเดิม มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ โทรมาเดี๋ยวเบอร์ฝ้ายขึ้นไว้ให้นะคะ ตัวนี้นารีบุรพานะคะ งานมีหัวแล้วนะคะ ก็จะป้ายแบบ เยอะมากๆเลยอะลูกค้า ตัวเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณกระถางห้านะคะ ลูกค้า ตัวนี้ต้นโตๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ ซื้อครบห้าร้อยจัดส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้สีบุรีรัมย์นะคะ ตัวนี้เอาลูกค้าเอาไปแปดสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์กับ อ่า โชค อ่า โชคพรเจ้าสัวนะลูกค้า ตัวนี้นะ ลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ ตัวนี้ยักษ์กุเปรันนะคะ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะก็บางต้นมีสำรองนะ บางต้นก็ไม่มี ตัวนี้นางสุชาดานะคะ ตัวนี้สองต้นคู่กันไปเลยแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้มีบอนไม่เยอะมากนะคะ เบอร์โทรโทรมาได้เลยนะ ไฟขึ้นไว้ให้นะ ตัวนี้นะคะ อ่า สีปาดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ ลูกค้า ไฟจัดส่งให้รอบวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็ภาพก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นางวิชุดาป้ายสองต้นคู่แบบนี้เลย หนึ่งร้อยบาทค่ะ ท่านผู้ชมขา เนาะ วันนี้ไฟให้อาคุณแม่อัดคลิปให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรัตนารุ่งโรจน์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอนอาพื้นเขียวแล้วก็ด่างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อยู่ในกระถางห้านะคะ ถัดออกมาค่ะ สีกาญจนาพิเศษสองต้นคู่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจนหนึ่งนะ ลูกค้าจะป้ายแบบสีแดงแบบนี้นะคะ ต่อไปอสงไขยค่ะ ตัวนี้ไฟไม่แน่ใจว่าไปกับอะไรเนาะ ลูกค้าอาน่าจะเป็นมัคควานแผงไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะ ลูกค้าค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะคือ อ่า มัคควานรังสรรค์มหาพล แล้วก็ติดอาบอนไปอีกหนึ่งต้นเนาะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้วิจิตรจินดาป้ายนะคะ เป็นหน้าปกติลูกค้าไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะลูกค้า อ่า ตัวนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ไปกับหักงวงอัยรานะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับพระนางสุจิตา แต่ใบจะเรื่อมกว่านะคะ ลูกค้าขา เนาะ ก็เดี๋ยว ใครชื่นชอบต้นไหนโทรมาหาฝ้ายนะคะ ตัวนี้ปราสาททองป้ายไปกับรักเอยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันสัปดาห์นี้ฝ้ายไม่ได้ขายเยอะนะลูกค้ามีมีไม่เยอะนะคะ เรือวาสุกี้ตัวนี้แปดสิบบาทค่ะลูกค้าเนาะสัปดาห์นี้ไม่ได้ขายเยอะมากนะคะ เพราะว่าฝ้ายมีงานเนาะตัวนี้เจ้าสาวป้ายค่ะ ลูกค้าไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เหมือนเดิมฝ้ายจะส่งให้ซื้อครบห้าร้อยนะคะ จะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ตัวนี้ยอดมงกุฎค่ะ ยอดมงกุฎต้นนี้นะคะ เอาไปเก้าสิบบาทแล้วกันนะคะ ลูกค้าสนใจต้นไหนจดชื่อพร้อมราคาให้ฝ้ายนะคะ ตัวนี้เบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะหนึ่งร้อยบาทถ้วนค่ะต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะคือเจ้าอ่าคุณหญิงนะคะ ลูกค้าก็คือเจ้าสาวไม่ป้ายเนาะตัวนี้ลูกค้าไปเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปสีมหาโพธิ์กับองค์หญิงอนัญญาพนาวันยังไม่ด่างเนาะยังไม่ด่างป้ายนะเลือกเขาไปที่เก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเพชรจอมทองแต่ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทถ้วนค่ะลูกค้าถัดออกมาตัวนี้คืออ่าอุสามณีตัวนี้สองต้นคู่ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะตัวนี้จะเป็นอ่าบุษรินนะลูกค้าบุษรินแล้วก็อ่าสาวนครชัยศรีนะคะ ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะลูกค้าตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยถ้วนนะคะหนึ่งร้อยถ้วน ต่อไปค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นอ่าหักงวงอัยรานะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยอ่ายี่สิบบาทเนาะลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นปราสาททองป้ายนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่าเดิมนะคะต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเหมือนเดิมนะคะ ปราสาททองป้ายค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตัวนี้เพชรพระอุมามีหน่อแล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้า กัดสีจะสวยมากๆเลย ต่อไปค่ะ พระยาดำรงราชานุภาพค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ป้ายสวยๆใบหนานะคะต่อมาค่ะ ตัวนี้คือโบเคโนนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะโบเคโนค่ะ ตัวนี้มีหลายกระถางนะคะ มีต้นสำรองนะ นี่ก็โบเคโนเหมือนกันค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สัปดาห์นี้มีไม่เยอะนะคะ อันนี้คุณแม่ฝ้ายอัดมาให้แล้วฝ้ายเอามาพูดเอาเนาะ ลูกค้าคะสนใจต้นไหนโทรมาหาฝ้ายได้เลย ตัวนี้อ่าหลวงพ่อพูนใบจะออกใบแผงหน่อย ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะหนึ่งร้อยบาทถ้วน ไม้จะอยู่ประมาณกระถางห้านะคะ ตัวนี้อุสามณีค่ะ เป็นไม้กัดแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ต่อไปค่ะ ตัวนี้โชคล่ำซำนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทถ้วนค่ะ โชคล่ำซำนะคะ เปิดด่างมาแล้วแบบนี้เลยนะลูกค้า อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีเนาะลูกค้าเพชรเจ็ดสีตัวนี้เหมือนมีลูกค้าจองไว้เนาะอ่าลองดูนะคะว่าสัปดาห์นี้หน้าเป็นประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยอ่าไฟว่าน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะเอาเอาราคาของคลิปก่อนนะคะ อ่าถ้าไฟพูดผิดก็เดี๋ยวเอาของคลิปก่อนนะคะ <laughs> ราคาคลิปก่อนลูกค้าถ้าลูกค้าได้รับแนะนำให้เปิดช่วงเย็นไปเลยนะคะตัวนี้มณีล้อมเพชรด่างนะคะตัวนี้เป็นหน้าแผงลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะลูกค้าถ้าลูกค้าได้รับแนะนำให้เปิดช่วงเย็นเลยตัวนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะลูกค้า นี่ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะลูกค้าขาหน้าแผงนะคะตัวนี้จะเป็นอ่าปราสาททองป้ายแต่เป็นหน้าแผงตัวนี้เหลือต้นเดียวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าต่อมาค่ะตัวนี้นะจะเป็นณเมืองนนท์หน้าแผงนะคะตัวนี้ณเมืองนนท์หน้าแผงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถ้าหน้าปกติจะเป็นหน้าสีชมพูเนาะลูกค้าอันนี้เป็นแผงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีสองกระถางชื่นชอบต้นไหนนะคะก็เลือกสรรได้เลยลูกค้าแนะนำได้รับแล้วนะคะเปิดช่วงเย็นเอาแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะคะน้องจะมีอาการเมารถถ้าทิ้งไว้หนึ่งคืนน้องจะฟื้นเลยลูกค้าคือจะสดชื่นนะคะตัวนี้สีเลือกงามนะคะถ้าฟอร์มกัดแบบเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นโตๆนะคะแต่ถ้ายังไม่กัดแดงแบบนี้นะคะก็มีนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางลูกค้าขา อ่าแต่ว่าตัวที่ยังแบบอ่ายังไม่เปิดกัดอะค่ะเดี๋ยวเขาก็เปิดนะ อันนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบสองกระถางค่ะส่วนฝั่งขวาค่ะที่ยังไม่ค่อยกัดแดงตัวเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะชื่นชอบต้นไหนนะคะเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงนะคะลูกค้าสัปดาห์นี้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าที่อ่ารอมาเยอะๆอาจจะเป็นคลิปสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะแต่สัปดาห์นี้ใครอยากซื้อใครอยากจับจองก็ซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งต้นเป็นต้นไปเลยค่ะหนึ่งต้นสองต้นไฟก็ส่งให้นะคะ เอาเป็นว่าจะมีไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับสีเลือกงามเนาะตัวนี้นพเก้านะคะตัวนี้เป็นพื้นเขียวด่างขาวลูกค้าตัวนี้สองต้นคู่ในกระถางมีอยู่สองกระถางตัวนี้ลูกค้าเอาไปพิเศษเลยนะหนึ่งร้อยบาทถ้วนเท่านั้นเนาะหนึ่งร้อยบาทถ้วนเท่านั้นเลยมีสองกระถางนะคะตัวนี้กัญญาวัชระไปคู่กับไกรทองประเสริฐตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะต่อมาค่ะตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะนพเก้าด่างแผงเอ้ยไม่ใช่แผงคือหน้าเป็นสีเขียวอะลูกค้าพื้นเขียวแต่ด่างก็สวยไปอีกแบบเนาะ ต่อมาค่ะตัวนี้ไกรทองประเสริฐนะคะยังไม่ค่อยเปิดป้ายแต่ลูกค้าจะได้ไปสองต้นในกระถางจุกๆมีสำรองหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะตัวนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐนะคะตัวนี้ป้ายออกมาแล้วไปคู่กับปู่ชินนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะลูกค้าแต่ถ้าเป็นไกรทองล้วนนะคะหนึ่งร้อยถ้วนนะคะ เลือกชมเลือกซื้อได้เลย ถ้าดูดีๆนะลูกค้าไม้สัปดาห์นี้ก็ใหญ่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าอาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ กระถาง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ